สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วในวันนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันจันทร์วันที่ 9 เดือนธันวาคม พศ 2567 เป็นคลิปช่วงบ่ายนะคะ ตรงนี้ เขาคนนั้นฝากบอกคุณว่ามาอัปเดตพลังงานความรู้สึกเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ว่าเขาอยากบอกอะไรคุณมากที่สุด ดวงที่หมอมินจะ random อยู่นี้นะคะ ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกราศีเลย แต่อย่าเอาการ random ดวงสุ่มทั่วๆไป ไปตัดสินใจว่าเป็นของเรานะทุกคนมันเป็นดวงสุ่มอะเนาะ อยากให้ดูเป็นแค่แนวทางเป็น guideline หรือจะเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ตรงนี้ หมอมินอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบ นึกถึงคนคนนั้นนะคะ มาดูพลังงานเขากันเลยค่ะ ไม้แรกเลย นะคะ เป็นอัศวินถือดาบ แต่ทิ้งดาบแล้วนะคะทุกคน ปกติจะ ขี่ม้าแล้วก็ถือดาบนะคะ ตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์นี้ลักษณะตัวเขา อันนี้เขาน่าจะเป็นคนธาตุลมตุลกุมเมถุน หรือถ้านิสัยแม่หมอว่ามุทะลุดุดัน ค่อนข้างเอาแต่ใจ ค่อนข้างดื้อรั้น ชอบเอาชนะคุณ แต่ไพ่สำรับนี้ก็คือ ขี่ม้าขาว นะคะ วางดาบแล้ว แม่หมอว่าใครคนใดคนหนึ่งกำลังคิดถึงคุณอยู่ อะไรที่เขาเคยพูดจาไม่น่ารักกับเรานะคะ เรื่องความไม่เข้าใจ ความขัดแย้งก็ได้นะ แม่หมอว่าเขาวางดาบแล้ว เขาน่าจะรู้ตัวแล้วล่ะค่ะทุกคนตรงนี้ว่าเขาเคยทำและพูดอะไรกับเรานะคะ ตรงนี้มาดูใบต่อมานะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลได้ด้วย แต่ถ้าอยู่ใกล้ความสัมพันธ์นี้แม่หมอว่าน่าจะนิ่งแล้วล่ะ ควีนถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงหนูนะคะ ตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์นี้ ควีนถือไม้เท้าเนี่ยถ้าเป็นตัวคุณนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่เก่ง ควีนถือไม้เท้านี่เป็นคนเก่งนะ หมอต้องพูดเลย มีความสามารถ นะคะทำงานข้างนอกเนี่ยได้ไม่แพ้ผู้ชาย ถ้าผู้ชายก็เป็นภาวะผู้นำ นะคะ active ตลอดเวลานะคะ เบื้องหลังที่มีดอกทานตะวันปกติจะเป็นถือดอกไม้ เวลาใส่ใจคุณดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วควีนถือไม้เท้าธาตุไฟนะคะ แม่หมอว่าคุณน่าจะเคย take action เช่น คุณน่าจะเคยยอมก่อน ถ้าเขาโกรธเขางอน เขาหายไป คุณจะคนตาม ไม่ว่าจะแชท ไม่ว่าจะทัก คุณทำมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ตรงนี้ มาดูใบต่อมานะ ความรักความสัมพันธ์ The Lover นะ อันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อันนี้เมถุนลัคนาเมถุนก็คือธาตุลมนั่นแหละ คนคนนี้นะคะทุกคนปลายทางคุณเห็นไหม ถ้าคุณมีประเด็นอะไรกันแม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณ เขายังอยากจับมือกับคุณ อยากเดินไปด้วยกัน ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา เอาง่ายๆเขารักคุณ The Lover สำรับนี้ มันไม่ได้มีสามเศร้านะทุกคน ตรงนี้แม่หมอพูดถึงไพ่ของหมอตรงนี้นะ คุณเห็นไหมไพ่จับมือกัน ถ้ามีประเด็นอะไรก็ตามเขายังรักคุณและคิดถึงคุณ ยังอยากได้คุณคืน นะ ยังอยากที่จะกลับมากอบกู้ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ตรงนี้นะ มาดูใบต่อมาค่ะ Hierophant นะคะ อันนี้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภ นะคะ ถ้า ความรักความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหาอะไรที่ผ่านมา คนคนนี้เริ่มใจเย็นลง เริ่มมีสติ เริ่มคิดได้ เผลอๆไปขอพร อยากให้คุณได้กลับมา อยากมาคืนดีกันเหมือนสอง ขออภัยค่ะ เหมือน The Lover ที่จับมือตรงนี้นะคะ เขาคิดอะไรได้หลายอย่างนะ อันนี้น่าจะเป็นคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ตรงนี้ความรักความสัมพันธ์นี้ มีคนที่คิดได้ มีคนที่กำลังทบทวนในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คิดถึงเรื่องราวดีๆนะ เรื่องราวที่มันเป็นเหตุเป็นผล ถ้าเขาคิดได้แม่หมอว่าเห็นไหมคะ ถ้างั้นเขาไม่วางดาบหรอก ขี่ม้าขาวเนี่ยหมายถึงความรักความสัมพันธ์นี้กำลังคิดอยากจะไปกอบกู้นะคะ ตรงนี้หรือกำลังเดินทางหรือไม่ก็คืออยาก take action ในความสัมพันธ์ มาดูใบต่อมานะคะ ได้มา2ใบเลย 10 ดาบนะคะ ตรงนี้นะ ขออภัยค่ะ อันนี้9ดาบนะคะทุกคน แล้วนี้คือ7ไม้เท้า ความรักความสัมพันธ์เขากำลังคิดมาก เครียด นะคะถ้า คุณเห็นไหมถ้านั่งก้มหน้าแล้วเกาหัวเนี่ย น่าจะคิดไม่ตก นะคะ แม่หมอว่าเครียดจนฟุ้งเรื่องของคุณ 7ไม้เท้าในความรักความสัมพันธ์หมอมินว่าคุณกับเขาบล็อกกันไปหรือเปล่า ตรงนี้นะคะ ขออภัยนะอันนี้6ไม้เท้าแม่หมอสายตาสั้นนะ ดูผ่านกล้องนะคะ ตรงนี้6ไม้เท้าความรักความสัมพันธ์นี้ นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โดดเด่น ไม่ว่าทำอะไรเรื่องหน้าที่การงานประสบความสำเร็จ ตรงนี้ได้ด้วยนะ แต่ตัวเขาค่อนข้างหัวร้อนใจร้อนนะคะ ตรงนี้เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ ถ้า6ไม้เท้าเกี่ยวกับแวดวงราชการได้นะคะ ตรงนี้คุณก็ไปคิดเอาเนาะ แวดวงราชการมีอะไรบ้างนะ บางคนก็ทำงานโรงงาน บางคนก็อยู่ใกล้กัน แต่ถ้าอยู่ใกล้ก็เหมือนห่างไกลค่ะ ช่วงนี้ ช่วงที่นิ่งเงียบห่างกันมา มีคนที่คิดมาก นะ นั่งกุมกระหมับเกาหัวอยู่เลยคิดเรื่องคุณจนฟุ้งซ่านละ นะคะ ตรงนี้ สีมืดๆเนี่ยพบค่ำในคิดถึงคุณนะ เครียดมากเลยนะคะ ตรงนี้ความรักความสัมพันธ์ เขาต้องการไปต่อ อยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่เข้าใจ ตรงนี้แม่หมอว่าคนคนนี้เป็นคนโดดเด่นนะ มาดูใบต่อมานะคะThe Temperance นะชาวธนูลัคนาธนูบางคนอาจจะเป็นเรื่องอายุที่ต่างกันด้วยหรือเปล่า บางคนความห่างไกล ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนา หรือบางคนเป็นเรื่องทัศนคตินะคะตรงนี้ของเขาก็ได้ณตรงนี้แม่หมอว่า คุณกับเขาน่าจะนิ่งแล้วล่ะไพ่ตรงนี้ แต่การนิ่งของเขาคือการปรับสมดุล การคิดการทบทวนอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถ้าเป็นตัวคุณ คุณอาจจะนิ่งแล้วก็ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณเคยดูแล คุณเคย take action มาก่อนนะคะ ตรงนี้ แต่ความรักความสัมพันธ์แม่หมอว่าคนคนนี้นะคะกำลังคิดถึงคุณและกำลังเครียดด้วยนะตอนนี้นะคิดมาก คิดเรื่องราวที่ผ่านมาแหละสี่ดาบนะมาเจอสี่ดาบกับ Temperance สำหรับนี้นะ คุณกับเขาน่าจะเป็นภาวะที่นิ่งหรือตัวคุณนิ่งไปทำไมคุณไม่เคย take action ทำไมคุณไม่ take action เหมือนเมื่อก่อนก็ได้ถ้าเขาคิดนะคะ คิดไปคิดมาแม่หมอว่าเขาก็วนเวียนแต่เรื่องคุณคิดมาก ตรงนี้นะคะกุมกระมับนอนไม่หลับนะคนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนได้ด้วยนะ ความรักความสัมพันธ์แม่หมอว่าเก้าไม้เท้า ที่ผ่านมานะคะโอ้เนี่ยสะบักสะบอมเนาะเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจหรือเจ็บมาเยอะก็ได้นะเก้าไม้เท้าเป็นความคิดเป็นความระแวงความหึงหวงก็ได้นะคะ หรือที่ผ่านมาเป็นเรื่องอะไรที่ทำให้คุณเสียใจแม่หมอว่าณตอนนี้เขาเครียดมากเลย คิดมาก เพราะว่าคุณนิ่งไป The Judgment เป็นไพ่ของผลการกระทำค่ะ คือ Judgment อะแปลลงตัวคือไพ่เวรกรรม กรรมคือการกระทำพฤติกรรม และไพ่นี่หมายถึงการหลุดของคุณก็ได้นะ และณตรงนี้แม่หมอว่ามีใครบางคนอยากรื้อฟื้น เรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆคุณ อันนี้นะคะ มันบ่งบอกความรักความสัมพันธ์ว่าถ้าที่ผ่านมาคุณทำดีทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมคะไพ่ Hierophant คือไพ่พระ เขาก็เริ่มเรียนรู้และตื่นรู้และรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เคยพูดอะไรเคยทำให้อะไรให้คุณเสียใจ ที่ห่างกันมาเพราะอะไรแม่หมอว่าเขาน่าจะเรียนรู้จากประสบการณ์ คิดแบบถูกหรือผิดอะไรประมาณนั้นนะคะ กับตัวเขา และแม่หมอว่าเขาอยากจะไปต่อกับคุณไพ่สำหรับนี้นะณตอนนี้มาคิดไปวกไปวนมาเรื่องคุณเครียดมากเลยเก้าดาบตรงนี้นะคะห้าถ้วยสี่ถ้วยมันคว่ำหนึ่งถ้วย คนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาก็ตามมีเสน่ห์ก็ตามมีชื่อเสียงหรือหน้าที่การงานดีก็ตามณตอนนี้เขาไม่ต้องการใคร คนคนนี้นะคะ เสียดายเสียใจ และโหยหาอดีตที่ผ่านมาห้าถ้วยเป็นไพ่อดีตที่ผ่านมาที่นึกถึงเรื่องราวเก่าๆคำว่าอดีตนะคะทุกคนที่ผ่านมา5นาทีที่แล้วเมื่อวานนี้เดือนที่แล้วปีที่แล้วก็คืออดีตนั่นแหละค่ะแม่หมออยากบอกว่าห้าถ้วยเป็นไพ่ของการคิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่ทำผิดทำพลาดอะไร นะคะแล้วก็ยังเสียใจแล้วมีด้วยนะ5ถ้วยนี่คือรู้สึกผิดและอยากขอโทษ นะคะตรงนี้ แต่ว่าแม่หมอไม่รู้นะว่าไพ่พระตรงนี้ด้วยเสียใจมากมายแต่ อาจจะละอายแก่ใจด้วยนะคะตรงนี้เพราะว่าไพ่ตีคู่มาเป็นไพ่สิ่งที่ดีงามในสิ่งที่เขาคิดแล้วเขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณแปลว่าความรักความสัมพันธ์นี้เขาก็คง ได้เรียนรู้แล้วว่าการไม่มีคุณ นะคะต้องมาโหยหาและนั่งทุกข์นั่งเสียใจแค่ไหนและเพิ่งรู้ว่ารักคุณ นะคะตรงนี้หรือ เมื่อเสียคุณไปเมื่อห่างไปนิ่งไปทำให้เขาได้รู้ใจว่าที่จริงแล้วเขาโหยหาคุณ4ดาบนี้คือนิ่งนะคะ9ดาบนี้เขามาคิดแล้วเครียดอยู่กับตัวเองคนคนนี้ค่อนข้างเก็บความรู้สึก นะความรักความสัมพันธ์คุณเห็นไหมอันนี้อาจจะเป็นนะคะที่เป็นขีดๆอาจจะเป็นเรื่องเวลาเลข8บนหัวคือความรักความสัมพันธ์6ดาบนี้คือการห่างออกมาแล้วนะการใช้เวลาคิดและทบทวนอยู่กับคุณเรื่องของคุณนั่นแหละค่ะ คนคนนี้นะคะแม่หมอว่าอยากวนกลับมาแก้ไขในสิ่งที่มันผิดพลาด นะคะตรงนี้กับเรื่องราวของคุณ3เหรียญความรักความสัมพันธ์นี้เขายังคงสืบส่องถามข่าวคุณถ้าไม่ทางสายเพื่อนก็ทางสายญาติถ้าเขารู้จักแต่ถ้าไม่ได้รู้จักทางนั้นแม่หมอว่าเขาคงอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของคุณอยู่นะคะ3เหรียญเนี่ย8ไม้เท้านะคะ แล้วตรงนี้แม่หมอว่า3เหรียญยังหมายถึงไพ่รอคอยด้วยถ้าคุณเคยทักไปที่ผ่านมาเคย action ก่อนเคยง้อเคยตามเคยขอโทษหรือเคยยอมอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เขาอาจจะรอคุณแต่ตอนนี้คุณไม่ทำแล้วล่ะเพราะว่าถ้ายังไงไพ่สี่ดาบมันขึ้นขนาดนี้ แล้วก็ Temperance นะคะคือการนิ่งการเงียบการห่างออกมาแล้วยังไงจะ6ดาบก่อนหน้านี้อีกนะทุกคนตรงนี้ เขาถึงได้เสียใจและโหยหาคุณเรื่องราวที่มันผิดพลาดเรื่องราวที่เสียใจ มีคนที่คิดถึงคุณนะอยากพูดอยากคุยกับคุณแม่หมอว่าถ้าท่านใดตรงจริตกับคลิปหมอแม่หมอทำคลิปมา 2-3 วันนี้ขึ้นมาฝั่งเขาคือ8ไม้เท้าและไพ่ที่รู้สึกเสียใจรู้สึกยังโหยหา มีคนที่คิดถึงคุณมากๆคิดจนเครียดเลยนะ9ดาบเนี่ย นะกุมกระหมับเลยเนี่ยตรงนี้นะคะเขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจเคยแอบ คือทำแทงข้างหลังเรานะคะทุกคนตรงนี้ได้ด้วยนะ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะตรงนี้นะ เขาคนนั้นฝากบอกอะไรนะมาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะ บางคนบอกหมอมินอ่านใจเยอะๆชอบที่แม่หมอถอดใจ <laughs> นะคะมาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณณเวลานี้8เหรียญ อันนี้ธาตุดินกันพฤษภมังกร นะคะตรงนี้ คนเกิดวันเสาร์ก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเคยทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วโฟกัสที่เขาดูแลใส่ใจทำเห็นไหมคะ8เหรียญคือการทำนะตอกตรงนี้คือทำทุกสิ่งทุกอย่างเสมอต้นเสมอปลายดีแล้ว เหมือนคนที่เริ่มรู้ใจตัวเองแล้วว่าสิ่งดีๆที่คุณเคยทำเคยสร้างเคยให้เขาอ่ะ เขารู้แล้วนะทุกคนเขามีการเรียนรู้ประสบการณ์อะไรที่ผ่านมานะอะไรผิดอะไรถูกเขารู้แล้วแล้วเขาถึงได้เสียใจแล้วโหยหาคุณ เขาอยากกลับมาทำอะไรเพื่อคุณบ้างนะคะตรงนี้นะหรือเก็บเงินเก็บทรัพย์อยากทำอะไรเพื่อคุณเหมือนที่คุณเคย support บางท่านอาจจะเคยดูแลใส่ใจเรื่องเงินทอง ในเรื่องหน้าที่การงานประสบความสำเร็จอะไรหลายๆอย่างที่คุณเคยทุ่มเทนั่นแหละค่ะ เด็กถือถ้วยบางคนคุยกับคนอายุน้อย ถ้วยใบนี้ใหญ่มากคุณเห็นไหมคะ โอ้ เขารู้เลยนะว่าเขารักคุณมากตอนนี้ถ้วยที่เขาแบกเนี่ยเป็นถ้วยที่ยิ่งใหญ่นะคะใหญ่จริงๆเนาะ และดอกไม้ที่ผลิออกมาตรงนี้แปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่งดงาม จากความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ เหมือนคุณที่เคยให้เขาทุ่มเทให้เขาตอนนี้เขารับรู้แล้วค่ะทุกคน เขาคิดถึงคุณมากนะมีคนที่อยากได้โอกาสตรงนี้อยากขอโอกาสจากคุณอันนี้เป็นความคิดของเขานะคะที่หมอถอดได้นะแต่ไม่รู้ตรงกับท่านใดมันเป็นดวงรวมนะคะคิดถึงคุณมาก อยากวนกลับมาอยากขอโอกาส นะ ตรงนี้คุณอาจจะเคยแบกถ้วยคืออารมณ์ความรักความรู้สึกนะคะคุณอาจจะเคยแบกอะไรเพื่อเขามาหลายอย่างแล้วตอนนี้เขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณอยากได้โอกาสใหม่นะคะ สี่เหรียญหมอว่าคนนี้ทั้งขี้หึงขี้หวงเนาะยังคงกอดรัดความรู้สึกนี้ไว้อยู่ยังคงรักคุณยังคงคิดถึงคุณยังคงหวงแหนคุณอยู่ นะตรงนี้นะคะเบื้องหลังเขาเห็นไหมคะเหรียญข้างหลังก็มีเขาอาจจะเป็นคนโดดเด่นล่ะทุกคนเนาะ โดดเด่นมากน้อยแล้วแต่มีเสน่ห์ในกลุ่มเพื่อนก็ได้แต่เป็นคนเก็บความรู้สึกนะสี่เหรียญเนี่ย หวงแหนคุณ คนอื่นเขาก็ไม่อยากได้แล้วค่ะไม่ต้องการนะอยากได้แต่คุณคิดถึงคุณยังคงหวงแหนคุณอยู่ เห็นไหมก่อนหน้านี้เป็นใบนี้ของเขาถ้าเขาเคยพูดตรงพูดแรงไม่เคยถนอมน้ำใจเอาแต่ใจเขาวางดาบลงแล้วนะขี่แต่ม้าขาวแทนแบบความจริงใจความรักที่ดีงามอยากกลับมา take action อยากกลับมาตามหาหัวใจดาบวางลงแล้ว นะคะตอนนี้มีแต่ถือถ้วยอยากแบกเนี่ยความอ่อนโยนความเอาใจใส่ที่อยากมีให้คุณนะคะตรงนี้วางดาบลงเนาะการเอาชนะคนรักด้วยคำพูดหรือการกระทำ หมอมินว่าไม่มีทางชนะหรอกวันหนึ่งมันก็จะต้อง นะคะเสียใจออกมา เขาก็คงคิดว่าคุณเป็นคนเก่งละมีความสามารถดูแลตัวเองได้ ดูแลไปถึงเขาหรือญาติพี่น้องหรือแม้แต่คนรอบข้างได้ดี เป็นภาวะผู้นำเขาคงคิดว่าคุณคงไม่ง้อไม่ตื้อไม่ตามแล้วเพราะคุณอาจจะทำมาเยอะแล้วก็ได้ควีนถือไม้เท้าเนี่ยนะคะ แต่แฮงแมนค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้ คุณผูกมัดเขาไว้นะเขายังไม่ได้ไปไหนหรอก คนนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลย บางคนอาจจะเป็นปมของเขาก็ได้นะคะ ตรงนี้แม่หมอว่าเขายังไม่ได้ไปไหนยังคิดถึงคุณอยู่เลย นะตรงนี้นะคะ ห้อยอยู่ตรงเนี้ย คิดไปแล้วมันก็ทุกข์กันนะมันทำอะไรไม่ได้สภาวะแฮงแมนคือมันทำอะไรไม่ได้มันนิ่ง นะคะเขาก็เก็บความรู้สึก6ถ้วยค่ะเขาก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆที่คุณเคยคุยอะไรกินข้าวที่ไหน คุยอะไรกันสถานที่เก่าๆเดิมๆเขาคิดถึงคุณอยากมามอบถ้วยแห่งความรักนี้ให้บางคนเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะอยากมามอบความรักนี้ให้แม่หมอว่าเขาผูกพันกับคุณ ผูกพันกับคุณ นะผูกมัดกับคุณด้วยความรักนะตรงนี้นะคะแต่เขาทำให้คุณห่างเหินไปเพราะแม่หมอเห็นคือความไม่เข้าใจความขัดแย้งมาอันดับหนึ่งก่อนนะคะตรงนี้นะ เนี่ยเขาคิดถึงคุณนะ มีคนที่อยากวนกลับมาในความสัมพันธ์อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากกลับมาทำสิ่งดีๆณตรงนี้นะคะแม่หมอว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาทำกับคุณจนคุณรับไม่ไหวก็ได้ไม่ว่าจะเรื่องใช้อารมณ์ถ้าเขาเป็นคนเจ้าชู้นะคะตรงนี้นะที่สามเหรียญก่อนหน้านี้ดึงใครเข้ามา เขาก็ไม่เคยยอมรับผิดณตอนนี้นะคะน่าจะถูกปิดกั้นกันไปตอนนี้เขารับไม่ไหวแล้วนะ หรือความรักความสัมพันธ์เขาคิดว่า เขาทำอะไรหลายๆอย่างให้คุณนะคะเหน็ดเหนื่อยจนรับไม่ได้นะคะทุกคนตรงนี้เลยเลือกที่จะนิ่งหรือห่างออกมาก็ได้ ตรงนี้นะคะ ขึ้นมาอีกละเขารักคุณนะทุกคนมีคนที่อยากกลับมาแก้ไขแก้ปมปัญหายังคงคิดถึงคุณยังอยู่ยังคงหึงหวงยังคงกอดรัดความรู้สึกนี้ไว้นะคะตรงนี้ แม่หมออ่านตามหน้าไพ่เนาะ ยังคงหึงหวงยังคงคิดถึงคุณยังกอดรัดความรู้สึกนี้ไว้นะคะ เขายังไม่ได้ห่างหายไปไหนคนนี้ยังคิดถึงคุณอยู่ ความรักความสัมพันธ์นี้ นะคะตรงนี้ อันนี้5เหรียญนะแต่เป็นความรักที่ให้และได้รับพอๆกันที่ผ่านมาถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยว คุณทำให้เขารู้สึกว่า คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขานั่นแหละแต่เขามองข้ามความรู้สึกคุณไปไม่เห็นค่าของคุณนะตอนนี้เขารู้แล้วล่ะค่ะทุกคนตอนนี้แม่หมอว่าเขาโดดเดี่ยวเขารู้สึกเหงาอยากกลับมาดูแลกลับมาให้เหมือนที่คุณให้เขาบ้าง ไม่ได้แปลว่าต้องให้เงินอย่างเดียวนะให้ความรักความใส่ใจความดูแลเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำ นะ อัศวินเหรียญนะ Knight of Pentacles คนคนนี้นะคะแม่หมอว่าคุณกับเขาถ้าไม่รักทางไกลอยู่ใกล้ก็มันห่างกันเนาะเพราะว่าไพ่นิ่งทำให้คุณนิ่งไปเขาคงคิดนะคะตรงนี้แม่หมอว่าเขาอยากกลับมาโฟกัสที่คุณ อยากกลับมาดูแลกลับมาใส่ใจกลับมาแก้ปมอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างที่ตัวเขาเป็นคนทำได้ด้วย นะคะคิงถ้วยคุณอาจจะดีลกับพ่อไม้แม่ไม้ นะคะตรงนี้ คิงถ้วยสำรับนี้มีไพ่ตาช่างด้วยคุณเห็นนะคะ อะไรก็ตามเขาอยากกลับมาซื่อสัตย์กับคุณอยากกลับมาทำตามสัญญา สิ่งใดๆที่คุณเคยมอบให้เป็นความดีทั้งหลายแม่หมอว่าเขาเริ่มจะเข้าใจ รู้และรับรู้และไม่รู้ตื่นสายหรือเปล่าแต่ก็ต้องแต่ก็ยังดีนะคะที่ยังรู้ยังมีสติยังคิดได้ ยังไม่พอเนาะนะคะต้องแก้ด้วยแก้ไข ไม่ใช่แก้ตัวเนาะนะคะตรงนี้ คนนี้เห็นไหมคะตาช่างคิงถ้วยนะเขารักคุณเขารู้เลยว่าเขารักคุณ สิ่งที่คุณมอบให้สิ่งดีๆเขาอยากกลับมาตอบแทนและให้คุณบ้าง คนเราถ้าไม่สูญเสีย นะคะหรือไม่นิ่งไม่ห่างมาเขาคิดว่าเขาไม่สูญเสียเขาจะไม่รู้เลยว่าคุณสำคัญและมีค่ามีอิทธิพลต่อใจเขามาก ถ้าอยู่เนี่ยรับมากๆรับจนเคยชินคำว่ารับแม่หมอไม่ได้หมายถึงตัวเงินอย่างเดียวเนาะ นะคะง้อก่อน take action ก่อนยอมก่อนทุกสิ่งทุกอย่างมันความเคยชินจนเราคือเราทำให้จนชินแต่พอเราไม่อยู่เราห่างไปเพราะอะไรก็ตามที่เรารู้สึกเหนื่อย เขาจะเริ่มรู้แล้วค่ะว่าเขากำลังเสียคุณไปมีคนที่อยากกลับมามีคนที่รักคุณนะคะทุกคน มีคนที่อยากกลับมาทำตามสัญญา กลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนที่ดีกว่าเดิม กระจกเนี้ย The High Priestess คนเกิดวันจันทร์นะส่องอะไรมามันก็สะท้อนถึงตัวเขาเขารู้หมดแล้ว นะคะตรงนี้นะถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ชัดเจนเขาก็อยากกลับมาชัดเจน ตรงนี้นะคะ ทีนี้มาดูว่าถ้าเขาอยากบอกอะไรคุณเนาะเขาอยากบอกอะไรคุณในเวลานี้ ในเวลานี้เลยเนาะ นะ มา2ใบเลยค่ะทุกคน The Fool นะคะตรงนี้ นะ The Fool คือเขาบอกว่าเมื่อไม่มีคุณชีวิตมันเหมือนว่างเปล่า นะคะตรงนี้ไม่มีใครมาเติมเต็มให้เขาหรือตัวเขา มัน ถ้าตัวเขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะคะไม่ได้มีอะไรตัวเขาตอนนี้ไม่มีคุณมันรู้สึกว่างเปล่า The Fool นะคะตรงนี้ แล้วไพ่ใบนี้แม่หมอบอกเลยว่าที่จริงตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะหรือตัวเขามีคนเข้าหาเยอะ แต่ไม่มีใครสามารถทำให้เขารู้สึกมีความสุขและทำให้เขามีความรักความอบอุ่นและโหยหาและเสียใจได้เท่าคุณอีกแล้ว นะคะ ที่ผ่านมาคนนี้นะคะแม่หมอว่าการใช้ชีวิตของเขาเขาน่าจะรู้แล้วแล้วมีประสบการณ์น่าจะผ่านอะไรมาเยอะพอกับคุณกลับกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมเขาสูญเสียคุณไปไม่ได้ทำไมเขาโหยหาแล้วรู้สึกเสียใจและอยากขอโทษคิดถึงแต่คุณอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ๆเป็นคนที่ดีกว่าเดิม3รอบละใบเนี้ยนะคะ นะคะตรงนี้เขารักคุณค่ะทุกคน มีคนที่อยากกลับมากอบกู้จับมือด้วยกันแล้วเดินทางไปร่วมกันถึงปลายทาง อันนี้ก็คือปลายทางเห็นไหมคะบันไดเนี่ย ถ้าคุณคบกันแม่หมอบอกเลยว่าคนคนนี้อยากกลับอยากจับมือคุณแล้วเดินไปด้วยกัน เรียนรู้กันไปอีกเขารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณแต่ถ้าคุณอยู่และเป็นแฟนกันแล้วแม่หมอว่าเขารู้ตัวแล้วเขาผิดพลาดตรงไหน สามไม้เท้านะคะตรงนี้บางคนคุยทางออนไลน์หรืออยู่ไกล บางคนสามไม้เท้านี่อยู่ใกล้ด้วยนะหมู่บ้านใกล้ๆกันในสถานที่ทำงานแต่ที่ผ่านมาทำอะไรให้คุณเสียใจนะคะ เขารอนะรอโอกาสรอจังหวะรอเวลาที่จะเข้าหาคุณเมื่อไหร่ดอกไม้ตรงนี้มันผลิบานแล้วในใจเขาเขาพร้อมแล้วค่ะอันนี้คือเห็นไหมคะเป็นรูป ขีดขีดเหมือนเวลาเลยนะคะ ยิ่งเวลาผ่านไปเขาก็ยิ่งรู้ใจตัวเองมากขึ้น ว่าเขารักคุณเนี่ยนะคะตรงนี้ ไม่อยากเสียคุณไป อยากกลับมาในความสัมพันธ์ ตรงนี้นะคะ คนคนนี้เขาบอกว่าเขารักคุณให้โอกาสเขาน้อยไหมเขาอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์ อยากมาแก้ไขอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง สองดาบค่ะ นะคะตรงนี้แน่นอนละสองดาบคุณน่าจะปิดกั้นคุณน่าจะนิ่งคุณน่าจะมีกำแพงแต่ที่ผ่านมาถ้าเขาเป็นคนที่ปิดกั้นมีกำแพงนะปิดตาไม่รับรู้รับเห็นในสิ่งที่คุณทำดีทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เขารู้แล้วค่ะทุกคน ตรงนี้เขารู้แล้วนะ เขาต้องการคุณ แต่เขาไม่รู้ว่าคุณต้องการเขาไหมสองดาบนะ แม่หมอว่าเขาจะติดต่อคุณมานะถ้าใครตรงจริตกับคลิปหมอเนี่ยไพ่สื่อสารของเขาออกมาหลายรอบแล้วฟังเขามีคนที่อยากติดต่อสื่อสารคุณมา อยากพูดอยากคุยกับคุณ นะคะตอนนี้แม่หมอว่าเขาฟุ้งซ่านเรื่องคุณเลย นะคนนี้คิงเหรียญเนาะท่าทางเป็นคนหน้าที่การงานการเงินเป็นคนที่มั่นคง นะคะค่อนข้าง มีหน้าที่มีเงินมีทองแหละแต่เป็นคนอีโก้หนักนะเก็บความรู้สึกด้วยคิงเหรียญฟอร์มเยอะด้วยนะคะ ตรงเนี้ยคนอีโก้หนัก นะไม่เคยยอมใครจะยอมให้คุณเพราะว่ารู้ใจตัวเองนะคะทุกคนตรงนี้แปดไม้เท้าขึ้นมานะคะ ดอกไม้อยู่ข้างๆเขาเขาถือไม้แล้วก็มองนะคะ เขาบอกว่าเขายังถือคุณไว้เลยเขายังต้องการคุณเขาสืบเขาส่องคุณอยู่นะคุณไม่เคยห่างหายไปจากเขาเขาคิดถึงคุณมากเขาอยากจะทักคุณไปแต่ขอเวลา สามไม้เท้านะคะ รวบรวมความกล้าด้วยนะคนนี้ค่อนข้างอีโก้หนักฟอร์มเยอะ นะคะ แต่ใจเนี่ยมันไม่ได้มีฟอร์มอะไรแล้วค่ะมันคิดถึงมากเลย Justice ความยุติธรรม ความรัก นะคะเขาจะกลับมาพร้อมให้ความรักความยุติธรรม กลับมาทำตามสัญญากลับมาซื่อสัตย์กับคุณ ซื่อสัตย์ต่อใจตัวเองด้วย รู้ใจตัวเองแล้วว่าต้องการอะไร และสิ่งที่คุณทำทุ่มเทให้ทุกอย่าง มันก็ใช่แล้วล่ะค่ะทุกคนมันลงตัวนะ ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา เขาเสียใจ เขาอยากขอโทษ เขาอยากได้โอกาสจากคุณ เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณ นะมีคนที่โหยหาและเสียใจ เสียดายในวันเวลาที่อาจจะนิ่งไปหรือห่างไปหรือบางคนอาจจะ จบกันไปแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้แต่แน่นอนล่ะค่ะมีคนเดิมๆอยากรื้อฟื้น เรื่องราวเดิมๆกับคุณ มีคนเสียใจมีคนโหยหา คุณ อยากจะกลับมาให้ความรักให้ความซื่อสัตย์ นะบางคนกว่าจะรู้ตัวว่ารักมันบางทีมันสายไปนะทุกคน นะแต่ก็ยังดีนะที่รู้ตัว เขาเสียใจนะคะ เขาเศร้ามาก น้ำตาคลอเลยนะบางคุณอาจจะทำให้ใครบางคนที่มีอีโก้นะแอบเศร้าแอบเสียใจแอบร้องไห้ก็ได้ คุณคือชัยชนะของเขา คุณคือความรักของเขาที่เขาอยากเดินหน้านะคะกับคุณตรงนี้ หมอมีขอไพ่แนะนำสุดท้ายให้คุณดีกว่าเนาะ ให้ ถ้าไพ่อยากแนะนำและบอกอะไรนะคะ คุณอยากได้ความรักที่ดีงาม ทุกคนอยากได้แบบนั้น อยากได้ความรักที่ศีลเสมอกัน ช่วงนี้คุณอาจจะ ปลง มากปลงน้อยแล้วแต่นะคะ ปล่อยวางใช่ก็คือใช่ เพราะทำดีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไพ่ไฮโรแฟนคือเราทำดีทุกสิ่งทุกอย่าง ดูแลใส่ใจให้ความรักความเมตตาใจเย็น นะช่วงนี้อาจจะชอบปฏิบัติธรรมไหว้พระนะคะ คือทำใจเย็นๆและนิ่งๆ แล้วไพ่นี้มายังหมายถึงสติด้วยนะคะ เราพอและในสิ่งที่เราทำณตอนนี้กลับมาดูแลความรู้สึกตัวเอง เพราะทำมาทุกอย่างแล้ว กระตือร้นก็ทำจนเหนื่อยแล้ว เราบอกเรานิ่งดีกว่า ไต่ตองดูดีกว่านะคะทุกคน เขาอาจจะเป็นคนที่แน่นอนค่ะรวย หรือสวยหรือมีหน้าที่การงานการเงินมีอีโก้หนักก็ตาม นะคะตรงนี้แต่ถ้าเขาไม่ยอมลดลง หรือไม่ง้อไม่ตื้อเราก็นิ่งเหมือนกันคุณบอกคุณนิ่งนะ คุณนิ่งแล้วคุณแบบนิ่งแบบตื่นรู้แบบรู้แบบมีสตินะคะ อยู่กับตัวเองนะไม่ตามแล้วเหนื่อยแล้วทำมาเยอะแล้ว Queen of Swords ค่ะทุกคน คุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจนด้วยนะ ถ้าจะกลับมาคุณบอกว่าคุณต้องการความชัดเจนด้วยนะ บางท่านบอกฉันไม่เอาแล้วนะ ฉันเจ็บมาเยอะ Queen of Swords คุณใจแข็งกว่าที่เขาคิดเลย มีคนที่กลับมาอย่างไวเพราะกลัวเสียคุณไปด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ได้แช่ที่ออดนะคะ ตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์นี้มีคนพุ่งเป้ามาหาคุณ ยังไงเขาก็ไม่ยอมจบไม่ยอมจากคุณไปนะ แต่ตัวคุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจน ใจแข็งมากขึ้น ง้อยากด้วยนะคะ เขาต้องทำให้เป็นให้เห็นนะคะ เป็นรูปธรรม ไม่ใช่เอาแต่พูดพูดพูดแล้วไม่ได้ทำ ไม่ใช่รักเรากลับมาก็เหมือนเดิมนะ ตรงนี้ต้องทำให้เห็นด้วย คุณเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยู่กับตัวเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ ไม่อยากหมกมุ่นเรื่องนี้ละ เริ่มคิดอะไรได้กว้างขึ้นไพ่พระตรงนี้นะคะ 8 ดาบคุณเคยอยู่ตกอยู่วงนี้นะ ที่แบบเขาทำอะไร ผิดพลาดอะไรก็ตามนะ เขาไม่เคยเห็น 8 ดาบนี้คุณเคยอึดอัด คุณเคยวังวนอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้คุณออกมาแล้วจากความสัมพันธ์นี้แล้วก็นิ่งแล้ว คิดอะไรได้มากขึ้น มันอยู่ที่เขาด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชม Random ของหมอมีในวันนี้นะคะ ทุกคนดูดวงส่วนตัว ID Line ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ ค่าดูหมอก็พิมพ์ไว้นะคะ ตรงนี้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ